วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดอกเตอร์เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เข้าเยี่ยมชมงานมหกรรมอาหารอร่อย และของดีเมืองสุพรรณครั้งที่ ยี่สิบสอง สมาชิกสภาเทศบาล ร่วมกิจกรรมสาธิตทำอาหาร มีกิจกรรมการประกวด วงดนตรีสตริง รอบคัดเลือก
รับรองอร่อยถูกใจ
มีการมอบรางวัลอาหารอร่อยดีเยี่ยม อาหารอร่อยดีเด่น และรางวัลอาหารอร่อยเลิศรส
ใจ เพราะมีอาหารหลากหลายอยู่มากมาย
มีการประกวดทำอาหารเมนูป่นปลาช่อน พร้อมเครื่องเคียง
ที่นี่ที่เดียว
และแข่งขันกินเร็ว สาธิตทำอาหารขนมจีบไทยไส้ปลาช่อน และมอบรางวัลสาธิตทำอาหารบนเวทีเล็กของงาน และศิลปินค่ำคืนนี้ที่มาทำการแสดง ศิลปินวง Joker Family บอลเชิญยิ้มและคณะ ณ สนามกังสดาลปาร์ค ถนนพันศรโยธา
จากใจเทศบาลเมืองสุพรรณรับรองอาหารปลอดภัย เพราะว่าถูกหลักอนามัยจงมั่นใจสาธารณสุขไงให้การรับรอง